ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ไม่ให้เนาะ มันจะร่วมกันเกินไปอะสินึกออกปะขอเป็นชั่วโมงอะไม่พี่จุ๋มทำ ขอเป็นชั่วโมงมันจะใช้ร่วมมันเกินไปนิดนึงไง
อะไรนะ
บอกว่าขอเป็นชั่วโมงก็ไม่ได้เนอะมันจะใช้ร่วมกันเกินไปพี่พีทอะ
กรอบพี่อยู่นี่อยู่ ม้วนใช่ปะ ม้วนหรือตรง
หรอ
ม้วนเนาะ
ตับสายนี่ต้องเอาแต่ตรงมาหนีบก่อน
เออ
ไอคุณไอคิวบ่นแล้วค่ะบ่นไปก่อนคิว คิวอยู่ไหนอะ บอกคิวว่าวันนี้วันเกิดโมเดลนะ Welcome to อะไรนะ นางเชิญทุกคนอะ ศูนย์เบนซ์อ๋อ ไม่คิวอยู่ศูนย์เบนซ์ก็อยู่ไปสิ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ Welcome to my birthday party ดึงอย่างนี้ระวังเดี๋ยวมันหลุดเผื่อมันหลุด พิมพ์มาให้ผิวมีสิคะ เป็นเด็กดีเรียนเก่งนะคะน้องโมเดล เขียนคิวนี้จึ้งมากรอเลยเดี๋ยวมา ของฉันเอง เจอนะให้ผิวไซส์เล็กไซส์ใหญ่จ๋า ปีถั่วเม่งมาแล้วเด้อ ฉันปักให้แล้ว วันนี้จะไปลองชุด
ได้เนาะ
สวัสดีค่ะ เออ หรือแสงมันน้อยมันเลยกล้องไม่ค่อยโฟกัส
เปิดเก่งปกติเนี่ยเก่งเปิดไฟตรงนู้นปะ
เปิดนี่
เนาะ
อ๋อด้านนู้นเหรอเออเดี๋ยวลองเปิดให้
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา ไม่ได้เอาทำอะไร ไม่ต้องค่ะ อาจเป็นเพราะซูม เกิดขึ้นได้หลายอย่างสาเหตุ มีหลากหลายสาเหตุนะคะคุณผู้ชม
แม่งถ้าทองไป40,000นี่น่าเล่นนะ
เดี๋ยวก็ถึง
นะ กลางปีเนี่ยกลางปีเนี่ยอาจจะถึง40,000
ไม่ถึง
นะ
ไม่ถึง
พ่อก็จะเสียวๆเนี่ยได้สัก100 200รวมจะไปไม่ถึง
ไม่ถึง
เพราะว่า
ได้
มันไออเมริกามันเรียกเงินทองคืน นะ โอ้โห โอ้ ต้องถามแก ต้องสูงสูง
ไม่ต้องม้วนถึงข้างบนนะ
โอ้ยนานจัง
วันนี้ไม่มีงานค่ะ
แน่แอบใส่อะไร นี่ไง เก่ง แล้วนี่ไงโบ เนี่ย โบชมพู
คลิปไม่ถ่ายค่ะ อันนี้เราไปคุยก่อนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าแบบ มันเป็นยังไง ลองแบบไปดูร้านนี้แล้วจะโอเคไหม เพราะว่าเพิ่งเริ่มไปดูร้านแรกเอง นึกออกปะ พ่อไงพ่อเอาอะไร
หากรรไกร
เรามาหาตามโต๊ะมันจะไปอยู่ต้องอยู่ในชั้นสิ
ใจอยู่นู่นค่ะ
ไม่มันต้องให้คนช่วย
คนรีบด้วยนะวันนี้
ลงเก่งเลย
มันไม่ ได้ไป รบกวนสมาธิอะไรหรอก
เขาคันคอค่ะ เขาบอกว่าเงียบเขาคันคอ
ใช่ค่ะ
น่าจะแพ้ฝุ่น
มัน ไม่สบายคอค่ะมันพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะไอ
ได้ไหมแม่
อย่าสงสัยพี่ไปเลยค่ะ
ชมพู อ๋อนี่เหรอ ตะไคร้มันหายไป
อ๋อไปเหรอคะ
แต่เก่งต้องช่วยพ่อถ้ามีตะไคร้
ทำอะไร
เนี่ยตัดในตรงที่มันเพเยอะมาเนี่ยตัดไปรอบนึงเลยเมื่อเช้า
อ๋อ ได้ค่ะ
แล้วมันก็เพเยอะอีก
ไม่ใช่ร้านพี่บีค่ะ
แป๊บนึงพ่อ
พ่อเดินหาหมดแล้ว
มันจะเคืองคอปะคะเนี่ยคุณบุ๋ม ซื้อสเปรย์พ่นก็ดีจริงๆเนาะ
อะไรอ่ะ
จริงเนาะ
ยังเคยใช้ล้อขนตาแม่เหล็กแล้วฉันไม่
โอเค
เออแล้วก็
ชอบแต่ว่าฉันไม่เคยใช้รุ่นใหม่ฉันเคยใช้รุ่นเมื่อนานมากแล้วตั้งแต่สมัยเขาแบบยังไม่ฮิตในไทยอ่ะ พวกของแปลกๆอ่ะฉันชอบลองมาหมดแล้วแต่ว่า ไม่ถูกจริตอ่ะนึกออกไหม แต่รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ลองเนาะ
เหมือนมันใช้ยากนะ
ก็
ที่เป็นแม่เด็กนะ
โอ้โหกลัวเข้าเนื้อ
เก่งอย่าพูดได้ไหม ถ้ามันจะเข้ามันก็ถือว่ามันก็เข้า
คอยังตึงอยู่เลย
อ่า
เออ thank you เพื่อนโมเดลที่อยู่แคนาดาก็ดีนะตี 5มันโทรมา Happy Birthday โมเดล
หนูเพิ่งรู้สึกอันนี้หนูก็ไปตอน8 โมงเช้าด้วยกัน โบคุณหมูมันยาวจังวะคุณหมู
มันต้องโบยาวอย่างนี้แหละ
เหรอ พาดไปข้างหน้าใช่ไหม
ไปหมาสกปรกนะไม่ต้องนะหมาสกปรก นะ ให้อยู่ดีๆไม่ชอบ
พิมพ์โดนเกลียดแล้วว่ะคุณหมู
ดูนี้นะ
ของใคร
ป้าบุ๋ม นะ
สีแดงใช่ เธอสีเยอะแยะ
ได้หมดเลยค่ะ แดงได้ไม่เห็นเป็นไรเลยติดติดไปเถอะ
เหรอ ติดไปเก่ง
แล้วก็
อันนี้มันอลังการนะ
บวกกับตุ๊จีนสีแดง
อืมใหญ่ขนาดนี้
สู้ป้าขวัญไม่ได้วะป้าขวัญแม่งกินรอบวง
เออแจ้งขวัญยังอ่ะ ว่าเขาเรื่องจัดงานอ่ะ
เห็นคลิปเมื่อข่าวที่อ้ำเข้าไปหาน้องแก้มเหมือนสนิทกันมากพี่อ้ำบอกเคยดูไลฟ์น้องน่ารักมากพี่อ้ำน่ารักมากก็ฉันเล่นเจ้าใจร้ายเรื่องแรกฉันเล่น หญิงนุ้ยไง
เธอเอาวันไหนจุ๋ม
ฉันเล่นไง
เธอเอาวันไหน เธอเอาไหนให้เลือก
เอาสีไหนก็ได้เอาสีนะ
ฉันคือตัวร้ายไงเธอในเรื่องอ่ะ
เอานี้ยาวๆ
ฮะ
เอาสีไหนเอานี้ไปยาวนี่
เออเอาสีแดงยาวๆนะ เห็นไหมพอพูดมาแล้วก็จะไอเนี่ย
พี่เก่งก็อยู่ในเรื่องนั้นฉันก็เจอพี่เก่งในเรื่องนั้นแจ๋วใจร้าย แจ๋วใจร้ายนั่งตัวต้นเรื่อง ไม่ใช่แจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดานะ แจ๋วใจร้ายนางตัวต้นเรื่อง แล้วฉันก็เจอพี่เป้ แล้วฉันก็อยู่กับพี่เป้มาอีก2เรื่อง พี่เป้มาเล่นโปรเจกต์จบให้ฉันพี่เป้อารักษ์
ฉันทำไมข้างนี้ฉันผูกไม่สวยวะพี่เก่งเธอมาสิ
โอเคขนแรงมากแล้วขนตาหนูพังหมดแล้วตอนเนี้ย
พี่เก่งเธอมาสิ
ทำอะไรล่ะผมจะทำไม่เป็น
ผูกโบ ทำไมฉันผูกโบข้างนี้ไม่สวยเธอมาผูกสิเธอมา
อ๋อ มา
ให้มันยาวเท่ากันนะ <coughs> โอ้ย
คือต้องเก่งแค่ไหนก็ชากพาพาพา พี่จุ๋มไปกินน้ำอุ่นไป โว้ย
ก็เขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียง
แอกแอกโอกแอกแอกโอกแอกอยู่นี่แหละ เหมือนแพ้โลกอ่ะดูออกปะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวจัดให้
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ยายวุ่นวายของเขา วีฉันเหมือนไอ้เต้าตัวน้อยเลยอ่ะยายวุ่นวายของเขา ค่ะพี่เก่ง
อืม
เขาบอกว่าหนูว่าเหมือนเขาบอกว่ายายวุ่นวายของเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นไอ้เต้าตัวน้อยเลยอ่ะ
ใครคือเยวุ่นวาย
หนูไงยายวุ่นวายของเขาเป็นไอ้เต้าตัวน้อยแล้วอ่ะรู้สึกตัวตะมุตะมิเลยอ่ะพี่จุ๋ม
หืม
เอากระเป๋าไปไหนไปดีคะ
พิมพ์
ชุดนี้
พิมพ์เป็นหมาหัวเน่า
ต้องเอาไอ้นี่มาเท่านั้นหรือเปล่า
แล้วเนี่ย ไม่มีใครสนใจพิมพ์เลย
น้องแอร์เมดแอร์ใจของหนูอะ
หืม
ได้
เข้า
กระเป๋าเหรอคะ
yes
ข้างบนนะ เดี๋ยวฉันมาไอ้เก่ง
อืม
เสร็จแล้วนะ
พี่บอลพร้อมแล้วค่ะ แต่พี่ยังไม่พร้อม
โบยาวไม่เท่ากันใจเย็นๆนะทุกคน
แป๊บหนึ่งเนาะให้ทำผมให้เสร็จก่อน
คนบอกให้กำลังใจไงช่วยแต่งตัวอยู่
อันเนี้ย โบมาช่วย โบมาช่วยห่อนะห่อไม่สวยแต่โบสวยไว้ก่อน
เขาจะบอกว่าพี่จุ๋มห่อไม่สวยใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็พี่จุ๋มไม่อยู่เราพูดได้
อัน นี้ต้องยอมรับ แล้วมีการถามว่าให้หนูช่วยห่อไหมแล้วซึ่งของหนูห่อดีกว่านึกออกปะ
พี่จุ๋ม
ดูของหนูห่อดิ คือยายจุ๋มเหมือนงกกระดาษไม่ยอมตัดทิ้งเลยอ่ะ ขอห่อแผ่นใหญ่
หล่นจบละ
พี่จุ๋มไปไหนเธอเพิ่งเข้ามาใช่ปะ ฮะ
พี่จุ๋มเพิ่งออกไป
คือพอพี่เก่งพูดว่าพี่จุ๋มไม่อยู่คือตอนนี้กลายเป็นอะไร กลายเป็นพี่จุ๋มหายไปไหนอีก ถามจริงชีวิต เธอเพิ่งเข้ามาใช่ไหมเธอบอกมา ความจริง เล่า ผมหนูก็เสีย บ้างโอ้ยมันไม่ถูกใจอ่ะเดี๋ยวก่อน เพราะอะไร เพิ่งเข้ามาใครไม่อยู่เลยเขาเพิ่งเดินออกไปจากกล้องเมื่อกี้ฉันให้ไป ฝากหยิบกระเป๋าให้หน่อย แค่นั้นเองค่ะ อ้อร้อน คือมันจะสวยได้เนี้ยมันต้องใช้เครื่องม้วนผมมันเล็ก ตรงเนี้ย ซึ่งไม่ได้ติด บ้านใกล้เสร็จหรือยัง ไม่แน่ใจ
ที่ติดลูกโป่งอยู่นะเดี๋ยวจะเก็บขึ้นรถนะ
ลูกโป่งอยู่แถวตรงนี้แหละ เอาอีกแล้ว มาไม่รู้ <coughs> อ้วกไหม
คุณพ่อมีหนังยางไหม
อ้วกไหมพี่จุ๋ม
คิดอยู่เนี่ย เธอยี่เก่ง
อะ
อ๋อมันมีไม้อีกแล้วนะ
เออเอาหนังยางติดไปด้วย
กาแฟอีกแก้วปะ
เรียกกระเป๋าก่อน
ของหายชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ยตอนน่ะ เอาไปเลยของขวัญน่ะ มันไม่ ให้มันจบไป พี่แดงผูกโบให้หน่อย
เค้กพี่ดีน่าฝากให้น้องโมเดลได้รับเลยนะคะถ้าดูอยู่ อันนี้ไปอ๋อ
ลูกโป่ง
มันต้องมัดเหรอ
ไม่ติดไปไง
มันน่าจะเป็นเทปของมัน
เออ
ติดไปก่อน
อ่ะใส่กระเป๋าใช่ไหมนะ กระเป๋ากางเกงดีกว่าหาง่าย ใส่แมสดีกว่า ลืมอะไรไหมพวกเรา
พี่จุ๋มเมื่อกี้เขามีคนถามว่าพี่จุ๋มหายไปไหน ตอนพี่จุ๋มเดินขึ้นไปแป๊บเดียวเขาก็ถามพอเขาเพิ่งเข้ามาเพราะพี่เก่งยายเก่งพูดว่าจุ๋มพี่จุ๋มไม่อยู่ เขาก็เลย <laughs> พี่จุ๋มหายไปไหน
ไปเอากระเป๋าให้คุณบุ๋มเมื่อกี้เนี่ย
ตลกปะ
แล้วก็ไปหาข้องใจก็ไปหาคุณกันไดคุณบุ๋ม ว่ามันอยู่ตรงไหนกูเก็บไปแล้วกูเริ่มหลงแล้วอยู่ไหน
หาเลยนะ
ฮะ
หาเลยนะ
กำไรข้อมือ เจอแล้วอยู่ในตู้ ที่จริงใส่กำไรข้อมือสีดำก็สวยนะ
ไม่ใส่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่กำไรนาฬิกา ไม่พอลองชุดมันจะถอดยากคุณบุ๋ม ใช่ปะ ไม่ต้องใส่หรอก ยังใช้อยู่ปะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ปิด
คุณพ่อครับ เดี๋ยวโทรหา ตอนเย็น
หนูยังไม่จบปัญหากับอีหน้าม้าหนู
มีแค่นั้น
แล้วมีไม้มาวะ
ไม้ไม่มี
ก็เราไม่ได้ซื้อไม้ไง
เราไม่ได้ซื้อไม้นอกจากเราขโมยไม้ตรงนี้เก่ง
เราจะเอาไม้ไปทำไมอ่ะ
มันก็
แล้วถืออุ้มเอาก็ได้ปะ
จุดหนึ่งอ๋ออุ้มเอาใช่ไหม
เออ
เออ
หรือถอดได้ปะล่ะ
ปิด
ก็ได้
นี่ไม้ของอันนี้เราเนี่ยมันแถมมาเนี่ยเอาปะ
นี่มันมีแล้วติดไฟ
เฮ้ยอันนั้นมันเขียนว่าอะไรอะข้างในอะ
อันนี้เหรอ
อันนั้น
แก้มบุ๋มไง
อ๋อโอเค
อย่าบอกนะว่าจะไปให้เขา
เออ
แกะแก้มผมออกเลยนะ
ไม่เอา
จบไม่แกะค่ะ
มันเหี่ยวแล้วไม่เอา เออเอานี่แหละเก่ง กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายสอง
ไป
อันนี้พูดเล่นใช่ไหม
บ่ายโมง13 นาที ไป กาแฟมา ถือให้ แล้วก็
ของใครพี่จุ๋มเหรอ
ศูนย์
อืมเลิศ
พอดีปะ
อืม ดีค่ะ
ใส่ได้เหรอ
เดี๋ยวหาว่าจะเข้ามาอีก แล้วเจอกันที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
อีบอนี่
อุ้ย ฉันลืมเอาไก่ฉันมาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว
ตรงไหน
ฉันไปเอาเอง
เอากล้วยไปสักลูกนึง
เอออ่ะแอมเอสใส่
อันนี้ใส่อะไร
ไว้ไปใส่กระเป๋าคุณบุ๋ม
อ๋อโอเค
ไป
เอากาแฟมา
อ่ะ
แล้วของน้อง
ระวังขาออกมาที่เก่ง พี่ไม่กิน
สักพักตัดโบ จริง
มันลงมาจากบนห้องคุณบุ๋ม
พิมพ์ก็วิ่งตามช่ำ
อืม
ถอดปลั๊กเลยพี่จุ๋ม ถอดทั้งคู่เนาะ
พี่เก่ง
อืม
ไหนๆก็เดินไปแล้ว
เอาเลย
เอายากล่องเหลืองมาให้หน่อยสิ
นี่เหรอ
เออมันอยู่ใกล้เธอแล้ว
เหลือในนี้มีแค่2 เม็ด3 เม็ด
เออเอาเถอะมา
อ๋อมี
เอาไปเผื่อ
4 เม็ด
แล้วไว้อมกัน ขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์อยู่ที่มือปะ
กับฉันเหรอของฉันเหรอ ไม่ถูกปะ
อืม
เดี๋ยวฉันโทรให้ อุ๊ยไม่ยอมเข้าไป
ไป